เนี่ยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ จะพามา เก็บผักกูดนะครับ ตอนนี้ก็ได้มานิดนึงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแม่น้ำนะครับ เขาเรียกว่าแม่ อันนี้มันจะ มาจากเขานะฮะไหลมาจากภูเขานะครับ เย็นสบายนะครับ ถ้ามีปลานี่เห็นเลยนะฮะ อ้าวแต่เท่าที่รู้เห็นงูอยู่ข้างหน้านะครับ <laughs> ใช่ไหมใช่งูไหม ไอเราไม่ถูกกับงูด้วยสิ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ถูกกับงูนะครับผมกลัวงู <laughs> อ๋อไม่ใช่งูนะครับเป็นรากไม้นะ <laughs> อันนี้ก็จะมาเดินเก็บผักกูดนะครับ อากาศมันไม่ค่อยดีอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ ตอนแรกไลฟ์สดอยู่นะครับแต่ว่ามันไปไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้ ก็เลยลงไลฟ์แล้วนะครับ อันนี้เป็น ไมยราบนะครับมันเป็นวัชพืชที่กำจัดยากมากเลยนะครับ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าหนามไก่ให้นะครับ คือ ถ้าไก่มันหลุดเข้าไปอยู่ข้างในนี้มันจะออกไม่ได้นะครับมันจะหนามเยอะนะครับนี่ฮะ เห็นสังเกตหนามมันไหมครับ หนามมันจะเกี่ยวหนามมันจะโค้ง เข้าหาต้นนะฮะแล้วมันจะเกี่ยวเรา ถ้าเราไปโดนมันนะฮะ นี่นะฮะหนามมันนะครับ สังเกตเห็นหนามไหมฮะ เขาเรียกว่าหนามไก่ให้นะฮะไก่มันจะร้องไห้ ถ้าเกิดว่า มันไปติดอยู่ ในกอกลุ่มของต้นไมยราบนี้นะครับ โอเคโอเค มาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดินกลับ เพราะว่าถ้าเดินไปไกลมากๆมันไม่ได้เดี๋ยวไปเจอผู้คนแล้วมันจะมีปัญหา เพราะว่าผมอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะครับ แต่ไม่มีเชื้อนะครับเพราะว่า แค่มาจากจุดเสี่ยงเขาก็ให้กักตัวแล้วนะครับ แล้วจริงๆเขาจะไม่ให้ออกจากบ้านเลย จริงๆแล้วทางกติกาเขาจะไม่ให้ออกจากบ้านเลยนะฮะ แต่มันเบื่อครับ โอ้ มีปลาน้อยๆด้วยนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยครับ ปลาเล็กปลาน้อยด้วย ถ้าอยากกินแกงปลาอะไรเงี้ย เราก็เอาสวิงมาซ่อนเอานะครับ เขาให้หาได้ไปกินนะฮะ แต่ว่าไม่ให้แบบช็อตปลาอะไรงี้ไม่ให้นะครับ ทำได้แค่ซ่อน เอาสวิงมาซ่อนเอานะครับผม แต่จะเอาแบบว่า เอาให้สูญพันธุ์อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็แค่เอาแค่พอกิน แต่ห้ามขาย เอาไปให้แค่พอกินกันนะฮะ บ้านบนดอยบ่มีแสงสี บ่มีทีวี บ่มีน้ำประปา อันนี้ก็อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา แล้วก็สุดไปถึงตรงโน้นก็จะเป็นภูเขานะฮะ เป็นภูเขาที่เวลาผมส่องกล้องมาจากบ้านนะครับ ก็จะเห็นเข้าไปภูเขาตรงโน้นนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นแบบใกล้ๆนะฮะ เห็นไกล นี่นะฮะ ภูเขา ท้องนาภูเขานะฮะ นี่ สวยไหมครับ คือที่ตรงนี้นี่คือว่า พื้นที่เนี่ยมันจะไม่กว้าง แต่พื้นที่ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ พื้นที่เรียบ พื้นที่ลุ่มอย่างเงี้ย เขาก็จะทำเป็นทุ่งนาหมดเลยนะฮะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นนาที่น้ำไม่ค่อยถึง เขาก็เลยปลูกเป็น ไม่ได้ปลูกเป็นข้าวนะฮะ น่าจะปลูกเป็นอะไรอ่ะ ดูไม่ออก <laughs> น้ำไม่ค่อยถึงนะฮะ ที่ตรงนี้เป็นนาที่น้ำไม่ถึงมาตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ก่อนเขาก็จะปลูกพวกพืชเอานะฮะ ไม่ได้ปลูกข้าวนะฮะ โอเค 6 นาทีละ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ